สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเมือง ปลากดปลากด ปลากดกับปลาปลาหยังก่อนปลาเสี่ยม ปลากด สิหมก สิหมกนี่เครื่องแกงแม่แล้วกำลังตำ มีตะไคร้
ตะไคร้
หอมแดงและก็พริก
หอมแดง ใบผักชีโหด
แล้วก็ใบมะกรูด
น้ำผักใส่
ส่วนผักก็จะมีผักอีตูแล้วก็ผักหอมเฮานี่ล่ะธรรมดา
ตำ
ปลากด
ตะไคร้หอมแดงใส่กันเด้อ
ตำตะไคร้หอมแดงกับบักพริกตำใส่กันเลย ให้แม่เราตำก่อน ไปเอาช้อนให้แม่นะเอาแต่พี่ ทัพพี่
พี่ยายไม่แม่จ๋าแม่ลาบ้าง
อืมสิหมกปลามื้อนี่ หมกปลากดปลากด
อันนี้ตาเพิ่นไป ได้มา
ตาเพิ่นไปได้มามื้อนี่ ปลากด โอ้โตใหญ่เติบไปได้พี่น้องมึงนะ อันนี้ขนาดตัดเครื่องแล้วเด้นี่ แล้วเราก็เอาเครื่องลงเลย เพราะว่าสิมาเอาลงปรุงที่หลังคนบ่ได้เด้เพราะว่าปลามันสิเละ โอ้สีสัน
ไอ้แม่ไปตักน้ำให้แม่จ๋าอีก
แดงอ่องตอง น้ำแดงอ่องตองเลย
ผักขี้หูดลง
เอาใบมะกรูดลงไป
ใบผักขี้หูดอยู่
อยู่เฮียนเจ้าของใบมะกรูดปลูกเอง
บ้านนี่บ่อึดเด้
อืม
เอาหัวลูก เอาหัว โอ้เจ็บมือ อีกดองอีกกระปูอีก
น้ำปลาร้า
แต่นวลสิมักใส่น้ำปลาร้าได้บ่มักใส่น้ำมันอื่น
น้ำปลาแดกเฮาลง แม่นมันแฮ่งจะหอมกว่ากันเนาะ มันจะนัวพอดีไหมคันใส่น้ำปลาแดกเข้าไป
น้ำปูน้ำปลาก็บ่อยากใส่ โอ้เป็นตาย้านแท้ อันนี้
อันนี้
น้ำ
ผงนัว
ผงชูรสผงนัว ใส่นิดหน่อยเด้อ
ใส่น้อยหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากัน
ผักเด้อใส่ผักนำ
แล้วก็เอาผักลงเลย เพราะว่าต้องใส่พร้อมกันแล้วคนเลยเด้บ่แม่นว่าสิไปเอาพอมันสุกแล้วเอาผักลงคนมันเละ
คนบ่ได้เด้บาดนี้
คนอีกบ่ได้
ปรุงให้มัน ได้รสชาติซะก่อน
ปรุงให้มันได้ที่แล้วเราแฮ่งเอาไปค้างไฟแม่นบ่แม่
แม่น
มันแฮ่งสิบ่เละน่ะนะ
เครื่องมันบ่มีหยังหลายดอกมีแต่ตะไคร้ ผักหอม
ตะไคร้กับหอมแดงผักหอมนี่ล่ะ
แดงผักอีตู ใบผักขี้หูดกับต้นหอม เราก็มาปรุงใส่กันจั่งซี้เลย
ปรุงรสแล้วเราก็มาคนให้มันเข้ากัน
น้ำปลาร้าผงชูรส ไว้มากหลายก็ใส่เด้อผงชูรส
ใส่หลายก็แซ่บหลายคือว่าแหล้วเนาะ
มากหลาย ถึงว่าเฮ็ดง่ายๆบ่เฮ็ดยากเด้
ตามเครื่องที่มีอยู่ในครัวเรานี่ล่ะ
เฮ็ดบ้านๆเฮา ง่ายๆ เอา
ดับซ้ำ <laughs> นี่เราก็ค้างเตาแก๊สเลย ค้างเตาแก๊สเราก็ปรุงรสปรุงอิหยังเรียบร้อยเราก็รอแต่มันสุก
ฝาหม้อเลย
อืม ส่วนอันนี้ อีกะปูสิดองอีกะปู อ่า ไปกุนอีกะปูมาจะดอง เดี๋ยวแม่เราจะมาดอง อืมมันฟด
ปิดเด้อ
ปิดไว้ให้มันหอมเข้ากัน เดี๋ยวรอมันสุกก่อนให้มันเดือดก่อนเนาะ
แล้วกระเทียมให้แม่จ๋าไหม
นี่ สิดองอีกะปู
กระเทียม โอ้
ดองอีกะปู ตำกระเทียมใส่
ยิ่งหนังสติ๊กปวดมือ
หนังสติ๊กใส่ ไล่ควายเพิ่นหาวมา
โอ้คือหอดตาหน่อยไหม
เงียบเนาะ <laughs>
ตำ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 กระเทียม
ตำกระเทียม
พอแล้ว ไป
แล้วก็เอาลงเลย เพราะว่าเราดองอีกะปูเราต้องเฮ็ดจั่งซี้ คันบ่ ใส่กระเทียมมันก็สิเน่า
มันจังหอม ป่าเด้อ
โอ้ ผู้ใดเปิดใส่หยังระวัง <laughs> ระวังเด้อนี่
บ่ได้ใส่ดอก
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปก่นอีกอยู่ เพราะว่ามันฝนมันตกมันตื้นเนาะ คราวเดียวเดะ มันตื้นเดี๋ยวสิไปก่นให้เบิ่ง ว่ามันสิตื้นส่ำใด ใส่ปลาร้าลงไปอีก
วิธีดอง
ดองง่ายๆ บางคนก็ต้มน้ำเกลือ
แม่นต้มน้ำเกลือมันบ่
แต่ว่าอันนี้เราก็ ดอง
ได้ที่
ธรรมชาติของเรา เรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะพี่น้อง เรามักแบบดองน้ำน้ำเกลือก็ได้ หรือว่าเราสิมักใส่แบบเอาปลาแดกใส่ก็ได้ หรือใส่น้ำปลาก็ได้
จังบ่คือ
คน
อย่าไต่ขึ้นมาอย่าไต่ขึ้นมา ถอยพอแล้ว
เรียบร้อย เรามาเบิ่งหม้อกันฮะ โอ้ กำลังฟด โอ้ย หอม หอมหอมหอม หิวข้าวเด้อบัด เอาข้าวจ้ำเนาะ คือสิแซ่บกับข้าวร้อนร้อน ตัว อืม ควนหอมหอม แซ่บคัก
ไปละ
กลิ่นตะไคร้ กลิ่นหอมแดง กลิ่น ที่เราปรุงน่ะมันเข้ากันแล้วมันก็เลยอันนี้ขึ้นมาเป็นหอม
เอามันแม่นบ่ล่ะ ฮะ แม่นฝานบ่ล่ะ ฮะ
<laughs> บ่แม่นฝามันบ่ ก็ฝามันนั่นล่ะ อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บคือกันเด้อนี่ หมกปลาหมกปลากด เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน
เนี่ย
แม่เลาก็ดองอีกะปูเรียบร้อยแล้ว
เอา
เปิดผ้าอบแล้วบัดนี้ แซ่บบ่
พอดี
พอดีแล้ว
พอดีแล้ว รอแตะน้ำมันบกพี่น้องก็
ให้น้ำมันบกจักหน่อยก่อน
พอ
อืม เอาตักเอา ตอนมัน แซ่บคัก กับข้าวร้อนๆบัดนี้ เข้ากัน
กำลังบกน้ำ
อ่ามันกำลังบก เดี๋ยวรอให้น้ำมันบกก่อน ปิดผ้าอบไปอีก
แล้วแล้ว ทำนั่นล่ะ
เฮ็ดง่ายๆ โอ้ย เดือดคักเดือดแน่ นี่ก็สุกหมดแล้วเด้พี่น้อง รอแต่ว่าให้น้ำมันบกจักหน่อย เพราะว่าน้ำมันอยากหลายอยู่ น้ำมันบกแห้งลงอีกนิดนึงก็กินได้เลย หรือว่าผู้ใดมักน้ำหลายๆคันข้าวเจ้าจั่งซี้ก็ราดข้าวก็เอาส่ำนี้ก็ได้ นี่แหละ หอมบ่ส่งกลิ่นไปให้ฮอดพี่น้องให้หิวข้าวนำกันนี่ ข้าวแลงข้าวแลง อืม โอ้ หอมแฮ่งเฮ็ดให้หิว